สวัสดีครับเฮียนสตอรี่วันนี้ เป็นเรื่องราวของรุ่นน้องของผมคนหนึ่งครับ ที่เขาติดโควิด แล้วก็ต้องไปกักตัวอยู่ที่ฮอสพิเทลแห่งหนึ่ง จนทำให้เขาได้พบกับเรื่องราวสุดหลอน จะเป็นยังไง ลองไปฟังกันดูเลยครับ รุ่นน้องของผมชื่อว่าน้องกุ๊ก น้องได้ทราบข่าวจากรุ่นพี่ที่สนิทกัน ซึ่งเพิ่งได้เจอกันเมื่อวันก่อนว่ารุ่นพี่คนนั้นติดโควิด หลังจากรู้ตัวว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง น้องกุ๊ก ก็เลยได้ติดต่อกับหน่วยงานต่างๆ จนได้ไปกักตัวเพื่อเฝ้าระวังอาการที่ฮอสพิเทลแห่งหนึ่ง สภาพของห้อง ก็เหมือนโรงแรมระดับสามดาวทั่วๆไป มีเตียง เครื่องปรับอากาศ จะมีพยาบาลมาวัดไข้วันละครั้ง มีอาหารสามมื้อ แล้วหลังจากนั้นก็จะเหลือแค่ห้องกับน้องกุ๊กเท่านั้น เหตุการณ์แปลกๆ เริ่มขึ้นในคืนที่สองครับ จู่ๆโทรศัพท์ในห้องที่เอาไว้สำหรับให้พยาบาลโทรมาสอบถามอาการก็ดังขึ้น ตอนนั้นเป็นเวลาตีสามสิบห้านาที น้องกุ๊กก็งัวเงียตื่นขึ้นมารับโทรศัพท์ เพราะคิดว่าเป็นพยาบาลโทรมาถามอาการ แต่กลับไม่มีเสียงอะไรตอบรับเลย มีแต่ความเงียบ จนหลังจากน้องกุ๊กวางสาย จึงได้คิดว่าไม่น่าใช่พยาบาลโทรมาแน่ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าประหลาดใจในห้องนั้นก็คือ หลังจากคืนแรกที่ตื่นนอน ไฟในห้องน้ำจะเปิดทิ้งไว้ ทั้งๆที่น้องเขาแน่ใจว่า ไม่ได้ลุกไปเข้าห้องน้ำ วันนี้พยาบาลมาบอกผลตรวจว่าน้องเขาติดโควิดครับ จะต้องอยู่ที่นี่จนกว่าจะได้คิว เพื่อย้ายไปที่โรงพยาบาลสนาม พยาบาลบอกว่าใช้เวลาอีกประมาณ สองถึงสาม วัน นั่นหมายถึงว่าน้องกุ๊กต้องอยู่ในห้องแห่งนี้ จนกว่าคิวของโรงพยาบาลสนามจะเรียบร้อย ในคืนนั้น น้องเริ่มมีอาการไข้เบาๆ คาดว่าน่าจะมาจากอาการของโรค และคืนนั้น เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีก และมีแต่ความเงียบในสายเหมือนเดิม น้องกุ๊กเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันไม่ใช่สถานการณ์ปกติ และสิ่งที่ยืนยันแน่ๆก็คือในตอนเช้า ไฟในห้องน้ำได้เปิดทิ้งไว้อีก น้องกุ๊กเริ่มกลัวแล้วครับ และอาการไข้ในวันนี้ก็เริ่มมากขึ้น มีอาการไอและอ่อนเพลีย ในคืนที่สาม หลังจากทานยาเพื่อลดไข้ ทำให้กุ๊กง่วงและหลับไป แต่ก็ต้องสะดุ้งตื่นอีกครั้ง เพราะเสียงโทรศัพท์เจ้ากรรมดังขึ้นอีก กุ๊กฝืนตัวเองลุกขึ้นรับโทรศัพท์ แต่ในคราวนี้ มีเสียงบางอย่างครับอยู่ที่ปลายสาย มันคือเสียงร้องไห้สะอื้นของผู้หญิง เป็นเสียงเบาๆสลับดัง กุ๊กตกใจมากแล้วรีบวางหูลง และมือรีบคว้าสวิตช์ไฟที่หัวเตียงด้วยความกลัว แต่ในชั่วพริบตาที่ไฟกำลังกระพริบเพื่อเปิดอยู่นั้น สายตาของน้องกุ๊กเห็นร่างของผู้หญิงยืนอยู่ที่ปลายเตียง แต่เมื่อไฟเปิดขึ้นร่างนั้นก็หายไป กุ๊กตกใจตัวสั่น แทบจะกรีดร้องออกมาดังๆ แต่ด้วยพิษไข้ทำเล่นงานจนแทบจะลุกไม่ขึ้น ทำให้น้องกุ๊กได้ผล็อยหลับไปในคืนนั้น พอตื่นขึ้น สิ่งที่เคยเกิดก็ยังเหมือนเดิม คือไฟห้องน้ำเปิดทิ้งไว้ กุ๊กตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากซะแล้ว จะหนีไปไหนก็ไม่ได้ บวกกับพิษไข้ที่รุมเร้าหนักขึ้นเรื่อยๆ ทำให้กุ๊กทั้งกลัวทั้งสับสน จะไปเล่าให้ใครฟังก็ไม่ได้ แต่วันนี้หลังมีอาหารมาส่ง หลังจากวัดไข้เสร็จ กุ๊กก็ได้รับข่าวดีว่า วันพรุ่งนี้ รถพยาบาลจะมารับตัวกุ๊กไปที่โรงพยาบาลสนามแล้ว กุ๊กรู้สึกโล่งใจมาก ว่าจะได้ไปให้พ้นๆจากห้องนรกนี้เสียที ในเย็นวันนั้นหลังจากทานอาหารเสร็จเรียบร้อย กุ๊กก็เริ่มทบทวน ว่าควรจะทำอย่างไร เพื่อให้ผ่านคืนสุดท้ายนี้ไปได้ อย่างแรกที่คิดไว้ คือโทรศัพท์ ใช่ ไอ้โทรศัพท์เจ้ากรรมนี่แหละ ที่เป็นต้นเหตุของเหตุการณ์อื่นๆ กุ๊กเลยคิดว่าจะดึงสายโทรศัพท์ออกมันไปเลย เพื่ออย่างน้อยในคืนนี้ก็จะได้ไม่มีเสียงผีห่าที่ไหนโทรมาปั่นประสาทได้อีก แต่เมื่อน้องกุ๊กเอียงตัวไปที่ซอกตู้ข้างเตียง ตามสายโทรศัพท์ กุ๊กก็ต้องตกใจจนหน้าชา เมื่อสายโทรศัพท์เวรเครื่องนี้ มันไม่ได้ต่อสายอยู่ กุ๊กนั่งมึนอยู่บนเตียงคนเดียวด้วยความหลอนสุดขีด จะทำยังไงต่อไปดี ความกลัวเข้ามาจับตั้งแต่หนังหัวลามไปถึงรูขุมขน อีกไม่นานก็จะมืดแล้ว กุ๊กจะผ่านคืนนี้ไปได้ยังไง เลยตัดสินใจว่าเปิดไฟนอนมันซะเลยให้รู้แล้วรู้รอด น้องกุ๊กสะดุ้งตื่นมาในคืนนั้นครับ เพราะได้ยินเสียงน้ำไหล นึกโกรธตัวเองในใจ ว่าจะตื่นมาทำไมวะ จากที่รู้สึกหนาวสะท้านจากพิษไข้อยู่แล้ว แต่ความกลัวกลับทำให้เหงื่อแตกทั่วไปทั้งตัว กุ๊กหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดู เวลาตอนนั้นเป็นเวลาตีสามสิบห้านาที ซึ่งเป็นเวลาที่โทรศัพท์เจ้ากรรมจะดังขึ้น ในขณะที่กุ๊กกำลังดูโทรศัพท์อยู่นั้น ไฟในห้องก็ได้ดับลง เหลือไว้แต่ไฟห้องน้ำ ซึ่งกุ๊กไม่ได้เปิดไว้ กุ๊กพยายามดันตัวเองขึ้นจากเตียงเพื่อไปเปิดไฟ แต่กลับรู้สึกเหมือนมีใครกดตัวกุ๊กเอาไว้กับเตียงไม่ให้ลุกขึ้น กุ๊กพยายามดิ้นและดันตัวเองขึ้นด้วยแรงอันน้อยนิดที่เหลืออยู่ แต่ด้วยอาการป่วย ยิ่งทำให้ไม่เหลือแม้แต่แรงจะขยับ ทันใดนั้น กุ๊กก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าที่ด้านล่างของเธอ มีแรงกดเบาๆ เหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังนั่งลง ทำให้เตียงยุบ แสงไฟที่ห้องน้ำส่องรำไร ทำให้มองเห็นอะไรในห้องลางๆ กุ๊กพยายามหันไปตรงฝั่งที่รู้สึกถึงแรงกดนั้น และภาพที่เห็นก็คือ ร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่ที่ปลายเตียงด้านข้างของเธอ ผู้หญิงคนนั้นนั่งหันหลังไปทางด้านห้องน้ำที่เปิดไฟอยู่ ทำให้เห็นเงารูปร่างของเธอชัดเจน กุ๊กยังคงขยับตัวไม่ได้ เหงื่อการแตกด้วยความหวาดผวา แล้วเธอคนนั้นก็เริ่มร้องไห้สะอื้นเบาๆ กุ๊กยังขยับตัวไม่ได้ แม้แต่พยายามจะเอ่ยปากเพื่อลองสวดมนต์ เพื่อว่าจะช่วยทำให้วิญญาณตนนี้เลิกมาหลอกหลอน ก็ยังไม่มีแม้แต่เสียงออกมา เหตุการณ์ดำเนินไปแบบนั้นกินเวลาประมาณสิบนาที ที่เธอต้องนอนนิ่งๆฟังเสียงผู้หญิงคนนั้นร้องไห้อยู่ที่ปลายเตียง มันเป็นสิบนาทีที่นานจนแทบจะทั้งชีวิต กุ๊กพยายามนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างที่นึกได้ แต่ก็เหมือนกับว่าเธอคนนั้นไม่ตอบสนองอะไรเลยเอาแต่ร้องไห้อยู่อย่างนั้น จนกุ๊กเริ่มทนไม่ไหว จากความกลัว เริ่มกลายเป็นความโมโห เลยคิดในใจว่า ถ้าสวดมนต์ดีๆแล้วไม่ไปกูจะแช่งแล้วนะ แต่แทนที่ผู้หญิงคนนั้นจะกลัวการแช่งแล้วเลิกรบกวนมันกลับหนักกว่าเดิม เธอคนนั้นลุกขึ้นช้าๆแล้วค่อยๆหันหลังกลับมาหากุ๊ก เธอเดินช้าๆจากปลายเตียง เลาะมาด้านข้าง กุ๊กแทบจะเสียสติแล้วตอนนั้น เธอเดินมายืนอยู่ใกล้ที่ระดับหน้าอกของกุ๊กแล้วค่อยๆโน้มตัวลงมาที่หน้ากุ๊ก แล้วหลังจากนั้นกุ๊กก็หมดสติไปครับ ในตอนเช้าพยาบาลก็มาเคาะห้องเพื่อให้เตรียมตัว ที่จะพาตัวกุ๊กไปที่โรงพยาบาลสนาม กุ๊กเริ่มทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน แล้วก็นึกได้ว่าหลังจากกุ๊กสลบไป ผู้หญิงคนนั้น ก็เข้ามาในฝันครับ กุ๊กฝันถึงเธอ มายืนอยู่ตรงหน้าด้วยใบหน้าเศร้าๆแล้วก็ไม่ยอมพูดอะไร แต่ก็ไม่รู้ทำไมกุ๊กเขากลับรู้สึกได้ว่าเธอเนี่ยมาขอความช่วยเหลือ เธอตายที่นี่ เธอฆ่าตัวตายในห้องน้ำ เขาติดอยู่ที่นี่มานานอยากให้กุ๊กอะทำบุญให้เขา เหมือนว่ากุ๊กจะสื่อสารกับเธอได้ด้วยวิธีการบางอย่าง หลังจากกุ๊กทบทวนทุกอย่างได้ ความกลัวก็เลยเปลี่ยนเป็นความสงสาร กุ๊กพนมมือและพูดในใจว่า หลังจากหายจากโควิดเมื่อไหร่ สัญญาว่าจะไปทำบุญให้ เรื่องราวสำหรับน้องกุ๊กก็จบเพียงเท่านี้ครับ แต่ส่วนตัวของผมเนี่ย ก็ไม่เข้าใจนะครับ ว่าทำไมพวกวิญญาณพวกนี้เวลาจะมาให้ช่วยเนี่ย จะต้องมาหลอกหลอนมาให้เห็นแบบ คือก็แบบมาดีๆก็ได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับเนาะเหมือนแบบมามาเข้าฝันว่าเออเธอฉันขอบุญหน่อย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมาช่วยช่วยมาให้คนช่วยก็ยังจะมาแกล้งเขาเนาะ หรือหรือท่านผู้ฟังคิดว่าเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมว่า ส่วนตัวผมว่าเออถ้ามาดีๆเราก็ยินดีช่วยเนาะ ถ้ามาร้ายๆแบบที่ที่กุ๊กเจอนี่ผมก็ไม่ไหวจะเคลียร์นะครับ ใครมีประสบการณ์หลอนๆอยากจะถ่ายทอด ก็มาบอกมาเล่ากันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาถ่ายทอดต่อให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังด้วย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ